ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะถึงแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น ภูพานนะครับภูพานหนองบัว ก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ นี่ สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวถ้ำผาเจาะนะครับผมเดี๋ยวจะพาขึ้นภูเขาไปดูว่าทิวทัศน์อยู่บนภูเขานี่จะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจอดซื้อน้ำก่อนนะครับผมทีนี้ผมก็อยู่ที่โลตัสนะครับใกล้บ้านนะครับผมจอดซื้อน้ำสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ เดินขึ้นภูเขานะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง วัดถ้ำผาเจาะแล้วนะครับผมแต่เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่า ข้างบนภูเขานั้นทิวทัศน์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นไปบนภูเขานะครับน่าจะสูงมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนนั้นจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่คือเส้นทางที่ขึ้นไป บนภูเขานะครับผม ที่นี่ก็เต็มไปด้วย เสียงนกนะครับเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเดินไปดูเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเดินมาได้สักพักแล้วนะครับ รู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน นี่น่าจะเป็นก้อนหินนะครับที่ นักท่องเที่ยวนะครับที่เขาผ่านมานะครับหรือว่ามาท่องเที่ยวนะครับผม เขาเอาก้อนหินกองไว้นะครับ เป็นสัญลักษณ์อีกแบบ ชนิดหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งที่ได้มาเที่ยวนะครับผม ตรงนี้น่าจะ ขึ้นไปดูถ้ำนะครับตรงนี้ นี่ ส่วนทางนี้น่าจะขึ้นไปบนยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนข้างยอดนะครับ นี่ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะถึงแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับนี่ ก็จะเห็น พระพุทธรูปนะครับผม อยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บน ยอดภูแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะสูงมากเลยนะครับผมนี่ เหนื่อยด้วยนะครับตอนนี้ โอ้ ก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ สวยงามมากเลยครับตรงนี้ แล้วตอนนี้ผมก็เสียวด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น จุดเช็คอินนะครับผม สามารถขึ้นมาดูได้นะครับ แต่จะเหนื่อยหน่อยนะครับผม ดูวิวข้างล่างครับสวยมากเลยนะครับ จะมีหมู่บ้าน ต่างๆนะครับผม โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าหล่อๆของผมนะครับ ว้าว เสียวมากเลยครับผมตรงนี้ <coughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดู หน้าผานะครับ นี่หน้าผา ฝั่งนี้ จะเป็นหมู่บ้านนะครับ สวยมากเลยครับ มองไปข้างล่างนี่เห็นหมดเลยนะครับผมเนี่ย เห็นถึง นู่นเลยนะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็น ภูพานนะครับภูพานหนองบัว ก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับผมเพราะว่า เราก็อยู่ บนนี้นานแล้ว เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถ้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องดูสักหน่อยนะครับ โอ้โห ตรงนี้เย็นมากเลยนะครับผมมีลมพัดออกมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นถ้ำให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมนะครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่าง นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยว ผ่านมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ ลมพัดเย็นดีนะครับในช่วงนี้เพราะว่าอากาศดีด้วยนะครับ ช่วงเดินขึ้นนะครับผมเหนื่อยมากครับแต่เดินลงนี่แบบสบายเลยครับผม ต้อง นั่งพักไปด้วยนะครับจะได้ไม่เหนื่อยนะครับผมเวลาเดินขึ้นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมน้ำ ต้องเตรียมมาด้วยนะครับผมน้ำดื่มนะครับผม ถ้าไม่เตรียมมานี่เหนื่อยเนาะหิวน้ำแบบ หาน้ำกินไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะครับที่นักท่องเที่ยวเขามานะครับก็เอาก้อนหิน ตั้งไว้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์นะครับ ครั้งหนึ่งที่เรามาเที่ยวนะครับผม คือบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศข้างบนที่เราขึ้นไปดู เมื่อสักครู่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ